ผลิตภัณฑ์ยาสีฟันสมุนไพรจากบริษัทยูมิพัฒน์ เป็นยาสีฟันที่มีส่วนผสม จากสมุนไพร 20 ชนิด มีดังต่อไปนี้ การบูรยับยั้งเชื้อแบคทีเรียและเชื้อโรคอื่นๆ ราสเบอร์รี่สีดำช่วยสมานแผล ต้านมะเร็ง ว่านหางจระเข้รักษาแผลรักษาปากเปื่อย ใบฝรั่งดับกลิ่นปากแก้เหงือกอักเสบ เมนทอนดับกลิ่นปากทำให้ลมหายใจสดชื่น วิตามินซีป้องกัน การติดเชื้อไวรัสและ แบคทีเรียหลายชนิด ชะเอมทำให้ชุ่มคอแก้ไอแก้เจ็บคอ ดอกลาเวนเดอร์ลดแบคทีเรียบรรเทาอาการปวดฟัน เกลือช่วยทำความสะอาดช่องปาก ป้องกันคราบหินปูน โพแทสเซียมไนเตรตป้องกันการเสียวฟัน ครีเอทีนป้องกันโรคเหงือกอักเสบ นาโนไตรโคซานยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ไมโครซิลิก้าขจัดคราบพลักและคราบต่างๆ anise oil หรือโป๊ยกั๊กลดแบคทีเรียลดคราบพลัก clove oil น้ำมันหอมระเหยจากดอกกานพลูบรรเทาอาการปวดฟันและเหงือกอักเสบ เมยเอ็กซ์ทานน้ำมันหอมระเหยลดคราบพลักป้องกันเหงือกอักเสบ อิริทอนสาร ทำให้ความหวานแทนน้ำตาลลดแบคทีเรียลดฟันผุ ดอก ไคนาเซีย ป้องกันโรค ติดต่อทางลมหายใจ กานพลูแก้ปวดฟัน peppermint oil แก้ปวดฟันทำให้กลิ่นปากหอมเย็นลึก วันนี้บริษัทยูมิพัฒน์ ได้มีโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 2 หลอดแถม 1 หลอดในราคาสมาชิก สั่งซื้อได้ที่คุณช่อผกา เบอร์โทร 092 579 6518